นวนิยายนิยายรักเรื่อง ดวงใจมาเฟีย ตอนที่ 15 ผมและคาร์ลอสทำกิจกรรมรักร้อนสวาทร่วมกัน อย่างดูเด็ดเผ็ดมันในครั้งแรก หลังเสร็จกิจ เขานอนอยู่ข้างๆผม แล้วดึงผมให้เอาหัวไปซบกับอกของเขา แล้วผมก็ปล่อยให้เสียงหัวใจที่เต้นสม่ำเสมอของเขากล่อมผมให้หลับ ผมไม่สามารถมีความสุขมากกว่านี้แล้วล่ะ ครั้งแรกของผมและเราสองคน มันช่างน่าทึ่งมากเหลือเกิน ผมมีความสุขมากจริงๆในตอนนี้ เวลาต่อมา เราทั้งคู่มีอะไรกันบ่อยๆ ต่อมาหลังจากนั้น เคมีในร่างกายของเราสองคน มันช่างเข้าหาและดึงดูดกันและกันเหลือเกิน เขากับผมทำกิจกรรมรักร้อนสวาทร่วมกันอย่างถึงพริกถึงขิง แทบจะทุกที่และทุกเวลาที่เรานั้นมีโอกาส เราควรทำแบบนี้บ่อยๆนะ บนเตียงของนาย เขาพูดขณะพยายามกลั้นหายใจ ผมชอบนะ เมื่อกี้นี้ เขาพูดจบแล้วผมก็หัวเราะ ทั้งๆที่ยังนอนอยู่บนตัวเขา ฉันดีใจนะ ที่นายชอบ นอนพักไหม ผมถามและรู้สึกว่าเขาแข็งทื่ออยู่ข้างใต้ผม ผมสัมผัสได้ถึงการเต้นของหัวใจที่เต้นแรงของเขา นี่เป็นครั้งแรกที่เรามีเพศสัมพันธ์กันในห้องของผม ที่รัก คุณไม่จำเป็นต้อง แค่ว่าเราใช้เวลาอยู่ที่บ้านของคุณนะ มันมามากแล้วล่ะ และผมจะรู้สึกแย่จริงๆ ถ้าคุณทิ้งผมทันที หลังจากมีเซ็กส์ ผมจะเกลียดที่เขาคิดว่านี่เป็นการเรียกหาแบบงี่เง่า ฉันอยากจะอยู่ต่อ เขาตอบอย่างใจเย็น ผมหันกลับมาเผชิญหน้าเขา แล้วเราทั้งคู่ก็จูบกันช้าๆ จนผมคิดว่าร่างกายของผมจะลอยละล่อง สัปดาห์นี้ผมน่าจะยุ่งอ่ะ คุณก็รู้นี่ว่าเรากำลังจับตัวตุ่นอยู่ ผมประกาศหลังจากอาบน้ำอุ่นมานาน และช่วยมาเตโอสวมเสื้อเชิ้ตของผม ทำให้เขาน่ารักกว่าที่เคยเป็น และอยากให้ผมพามันกลับไปอีกครั้ง ผมต้องจำไว้ว่าเราต้องตื่นแต่เช้า แต่นั่นไม่ได้หยุดจูบอันเร่าร้อนที่ผมมอบให้กับเขา ใช่ ผมรู้ คุณก็รู้ว่าผมชอบถ้าคุณมาหาผม ตอนที่ผมไม่ไปอพาร์ตเมนต์ของคุณ ผมพูดเสริมแล้วมองดูเขา เขายิ้มกว้างแล้วพยักหน้า แต่ว่าก่อนที่ตารางงานจะยุ่งขนาดนั้นน่ะ ฉันคิดจะพานายไปที่ไหนสักแห่งในคืนพรุ่งนี้ ผมพูดหลังจากนั้นไม่นาน เขามองอย่างสงสัย และผมก็หัวเราะเบาๆ เชื่อสิ ฉันสัญญาว่านายจะชอบมัน เขายิ้มแล้วเอนหัวพิงหน้าอกผม ผ่านมา2 สัปดาห์แล้ว นับตั้งแต่คืนแรกร้อนสวาทของเรา และเราไม่สามารถละมือจากกันได้ ผมหมายถึงตัวเองน่ะ ผมแค่อยากมีเขาทุกที่ และเขาก็ได้มาทราบเรื่องนี้แล้ว ผมรู้ว่าไม่ใช่ทุกคนจะมีความสุข แต่ไม่กล้าแสดงออก ผมยังได้คุยกับพ่อด้วย มันน่าอึดอัดใจ แต่เขาเป็นพ่อที่เข้าใจและเอาใจใส่มากที่สุด ถึงแม้จะเป็นผู้นำมาเฟียก็ตาม ผมรู้ว่าผมกำลังตกหลุมรักแมตตี้ แต่ผมไม่อยากบอกเขาและทำให้เขาตกใจ ผมอยากจะจัดการกับเรื่องบางอย่าง และวางแผนเดทสุดโรแมนติก หรือว่าอะไรสักอย่าง ผมเห็นแมตตี้นอนหลับสนิทมาก ผมสัมผัสแก้มของเขา แล้วเขาก็ขยับเข้ามาใกล้หน้าอกของผมมากขึ้น เวลาต่อมา ไม่มีเรื่องพีคใช่ไหม ผมพูดแล้วเอาเน็กไทปิดตาเขา โอเค โอเคแล้ว เขาตอบพร้อมกับหัวเราะคิกคัก ผมจับมือเขาแล้วชี้ให้เขาก้าวขึ้นลิฟต์ไปบนดาดฟ้า แล้วถอดผ้าปิดตาออก ก่อนที่คุณจะถาม นี่ไม่ใช่ความประหลาดใจ นี่คือสิ่งที่ทำให้เราประหลาดใจ ผมพูดพร้อมยิ้มให้กับสีหน้าของเขา ดวงตาของเขาตกตะลึง และปากของเขาก็อ้าปากค้าง เรากำลังจะขึ้นเฮลิคอปเตอร์สุดเพี้ยนนี่หรอ เขาตะโกนกระโดดเหมือนเด็ก เห็นของเล่นชิ้นโปรดแล้วจูบผมในอ้อมแขนของผม เราได้ยินเสียงใครบางคนกระแอมในคอและถอนจูบ ทำให้เขาหน้าแดงและซ่อนหน้าไว้ที่คอของผม เขาจะน่ารักขนาดนี้ได้ยังไงกันนะ ขออภัยที่รบกวนท่านครับ เราพร้อมแล้ว นักบินดูท่าจะเขินอายเล็กน้อย ผมขอบคุณเขาแล้วดึงแมตตี้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปด้วย และช่วยให้เขาปรับตัวได้ เขาดูมีความสุขมาก ผมไม่สามารถละสายตาจากเขาได้เลย ผมแหละ คลั่งเขาจริงๆ ในที่สุดเราก็ลงจอดใกล้กระท่อม และเขาก็มองมาที่ผมเพื่อถามคำถาม แค่มากับฉัน ฉันบอกนายแล้วไง ว่านายต้องการมัน เขาปิดปากแล้วจับมือผมเงียบๆ สถานที่แห่งนี้มันสวยงามมาก เขายอมรับเมื่อมองไปรอบๆ ขณะที่เราไปถึงระเบียงหน้าบ้าน ผมก็ผลักประตูเปิดออกแล้วก็เปิดไฟ ให้ตายสิ คาลี เขากระซิบจับมือผมแน่นขึ้นอีกนิด ที่นี่มันน่าทึ่งมาก มีใครอาศัยอยู่ที่นี่บ้าง เขาถามมองไปรอบๆ แล้วผมก็ยิ้ม นายเรียกฉันว่าคาลีเหรอ น่ารักดีนะ ว่าแต่นายชอบที่นี่ไหม ผมถามแล้วเขาก็ยิ้ม ชอบครับ มันช่างดูสวย และสงบมากๆ เขาตอบ ผมยื่นมือให้เขา แล้วดึงเขาไปที่ประตู เปิดสิ เขามองมาที่ผมอย่างสงสัย แต่ทำอย่างไม่เต็มใจ แล้วผมก็เปิดไฟ อะไร อะไรเนี่ย เขาถามความสับสนอย่างชัดเจนในแววตาของเขา ที่นี่เนี่ยเหมาะสำหรับเรา ไม่มีในทางเทคนิค มันเหมาะสำหรับนาย และห้องนี้เอาไว้ให้นายได้มีสถานที่เงียบสงบ และเป็นส่วนตัวในการระบายสี สตูดิโอเล็กๆของนาย ผมพูดอย่างภาคภูมิใจ และเห็นน้ำตาไหลออกมาในดวงตาของเขา ผมหันหน้าไปทางเขา แล้วฉันก็นำภาพวาดของนายมา 2-3 ภาพ ผมพูดและน้ำตาก็เริ่มไหลอาบแก้มของเขา และอีกอย่างฉันชอบอันนั้น ผมเสริมชี้ไปที่รูปของผมแล้วขยิบตา ผมเดาว่านั่นคือคนที่นายซ่อนตัวจากฉัน เขาหัวเราะทั้งน้ำตาที่ไหลออกมาจากดวงตาที่สวยงามของเขา ได้โปรดที่รัก พูดอะไรบางอย่างสิ นายชอบมันหรือเปล่า ผมถามอย่างกังวลและตั้งคำถามว่า ผมย้ายเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ของเขา และนำของส่วนตัวของเขาไป นี่คือสาเหตุว่าทำไมคุณถึงไม่อยากให้ผมไปที่บ้านของผมคืนนี้ ในที่สุดเขาก็ถามช้าๆ แล้วผมก็พยักหน้าเล็กน้อย ใช่ ฉันขอโทษที่ฉันผ่านเรื่องของนายไป ฉันแค่อยากจะ ผมชอบมัน เขาพูดตัดบทผม และผมก็มองเขาด้วยดวงตาที่เป็นประกาย คุณรู้ไหม ว่านี่เนี่ยคือของขวัญที่ดีที่สุดที่ผมเคยได้รับมาในชีวิต เขาพูดสะอื้นแล้วผมก็กอดเขา คุณคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เคยเกิดขึ้นกับผม เขาพูดเสริมแล้ววางหัวบนไหล่ของผม แล้วผมก็กอดเขาแน่นขึ้น นายก็คือสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นกับฉันเหมือนกันนะ แมตตี้ เราทั้งคู่เงียบไปสักพักจนเขาผละตัวออกและมองมาที่ผม แล้วที่ใหม่ของเรามีห้องนอนหรือเปล่า เขาถามด้วยรอยยิ้มและดวงตาของผมก็เริ่มมืดมนด้วยความปรารถนา ในขณะที่ผมยกเขาขึ้นมาโดยเอาขาของเขาโอบรอบเอวของผม และมือของเขาที่พันรอบคอของผมอย่างแน่นหนา และหัวเราะคิกคักที่คอของผม ในขณะที่เราเดินไปที่ห้องนอนเพื่อทำอะไรบางอย่างร่วมกัน เรื่องราวตอนต่อไปจะเป็นยังไงต่อนั้น โปรดติดตามต่อได้ในตอนหน้า ห้ามพลาดนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์ที่มอบเป็นกำลังใจให้กันด้วย เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ